ต่อจากนี้ไปเป็นการแสดงธรรมเนื่องในวันก่อนออกพรรษา เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ เฮือนยะกิ๋น ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นต้นไป
ภูผาเอ่ยภูผาฟ้าน้ำถิ่นแดนธรรม
นะเวียนธรรมออกพรรษา ห้าเจ็ด ที่ พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ ตอนนี้เราก็เข้ามาในชุมชนที่เฮือนยักษ์กิน ใช้สถานที่ศาลาสามนี้เป็น ที่พบกันครึ่งทางระหว่างโยมกับสมณะ แล้วสมณะก็เดินลงมาโยมก็เดินขึ้นมาเจอกันที่นี่ อยู่ในชุมชน วันนี้ก็จะให้แต่ละท่านได้ สรุปนะ สิ่งที่ ได้จากการเข้าพรรษาใน ปีนี้ แล้วก็ต่อไปก็ ท่าน แม่นใจมั่นจิตตถาวโรครับนิมนต์ เห็นหน้าตายิ้มแย้มก็พลอยรู้สึกเบิกบานไปกับท่านด้วยนะ
ครับผม ขอน้อมนมัสการพระอุชาอาจารย์พันเตขอโอกาสผู้โสผู้สงฆ์ทุกรูปครับ ขอเจริญธรรมสำนึกดีคุณสามเณรและพี่น้องญาติธรรมญาติโยมทุกๆฐานะ สาธุ อาตมาสมณะจิตตถาวโรแม่นใจมั่นนะ กลับกัน ทวนกระแสก็ต้องทวนกระแส พรรษานี้ อันดับแรกที่เห็นก่อน เห็นขณะนี้เนี่ยเห็นขณะนี้ก่อน เห็นขณะนี้ เห็นหน้าญาติโยมมองหน้าอาตมาญาติโยมเดี๋ยวไม่เจอกันละเพราะออกพรรษาแล้วนี่ถูกต้องไหม มองไว้มองกันไว้โอ้ท่านคิ้วเข้มนี่เนาะ เก้าเดือนนะโยมมันจะขึ้นมานะเก้าเดือนนะโอ้ท่านแม่นเนาะคิ้วเข้มนะหวังว่าอีกเก้าเดือนก็จะเห็นคิ้วเข้มท่านอีกนะท่าน นะเออมองหน้าแบบอย่านั่งก้มไม่เอาอ่าเอาไม่ได้ คือประทับใจ นะนั่งเอ้ยประทับใจแต่เห็นมาอุ๊บเฮ้ยทำไม ญาติธรรมทำไมไม่เหมือนเข้าพรรษาใช่ไหม เอออาตมาก็คิดว่าเข้าพรรษาทำไมออกพรรษาใช่ไหม แต่ไม่เกี่ยวอาตมาไม่เกี่ยวแต่เนี่ยเนี่ยเนื้อแท้ นะ ปู่เจ้าว่ามนุษย์ทวนกระแส อาตมาก็เติมอีกมนุษย์ทวนกระแสพันธุ์แท้ ใช่ไหมพันธุ์แท้จริงนะใช่ไหมทวนกระแสทั้งเข้าทั้งออกใช่ไหมเข้าโยมก็มาออกโยมก็มาใช่ไหมโยมไปย่ายังมาเลยใช่ไหมใช่ไหมขึ้นมาดีนี่นะประทับใจนะประทับใจ ประทับใจเนี่ยพี่น้องแค่เนี้ยพอใจแล้วนะพอใจมันหายากนะมันหายากมนุษย์ทวนกระแส นะแล้วพันธุ์แท้นี่หายากจริงๆนะอ่า ในสิ่งประทับใจที่เห็นนะ แล้วก็เข้าพรรษาเออนะถามว่าเนี่ยออกพรรษาแล้วท่านท่านท่านนะกระซิบทุกคนจะมีกระซิบในใจท่านท่านเป็นยังไงเป็นยังไงท่านแม่เออท่านยังไหวไหมพรรษาเนี่ยยังไหวไหมท่านเออ โยมก็อยากจะถามอาตมา อาตมาก็ถามตัวเองเหมือนกัน นะนักปฏิบัติธรรมต้องถามตนเอง แน่นอนนะผมก็ต้องถามตัวเองเป็นเรื่องปกติ ถ้าไม่ถามตัวเองเดี๋ยวกิเลสอะไรอื่นสิ่งรอบข้างมันจะถามตัวเอง ถามเสร็จเราจะตามมันไปนะแล้วพรรษานี้ท่านทำอะไรเออท่านทำอะไรแล้วก็มาดูตัวเองคิดเลยมันต้องมีนักบวชมันต้องมีกีฬาอริยะใช่ไหมเนี่ยบำเพ็ญตบะบำเพ็ญศีลอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาขึ้นมานะใครที่ ติดอะไรมากก็มาฝึกดูนะอาตมาก็มาคิดเออเก้าเดือนที่ลงไปเนี่ยนะ เก้าเดือนที่ลงไปเนี่ยเยอะแยะผสมภาษามากมายนะอืม ยืนเดินนั่งนอน เป็นเรื่องปกติเก้าเดือนนะยืนเดินนั่งนอนหลับพักผ่อนสบายทำงานเหนื่อยก็นอนนะพรรษานี้ได้ขึ้นมาโอกาสนะ นะหนึ่งไตรมาสสามเดือนก็ได้มีโอกาสนะก็บำเพ็ญอ่ะทุกพรรษาเนี่ยอาตมาสายบำเพ็ญนะญาติโยมผมจะเข้าใจก็ฝึกตนนะอาศัยความเป็นหนุ่มเป็นแน่นมีโอกาสให้จิตตั้งมั่นรู้สึกจิตตั้งมั่นขึ้นนะแต่ละพรรษามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะพรรษานี้ก็ยืนเดินนั่งหลับพักผ่อน ยืนเดินนั่งหลับพักผ่อนเออยืนเดินนั่งหลับพักผ่อน ถามว่าเป็นไงท่านสนุกไหมล่ะ โอ้สนุกโยมเอ้ย สนุก <coughs> สนุกเมื่อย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 ใจมันเมื่อย ใจมันเมื่อยนะใจมันเมื่อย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 ก็เรียนรู้นะเรียนรู้ในสภาวะดีนะเออ เข้า เออเข้าไปรู้ เข้าไปรู้มันเฉยเข้าไปรู้ตามดูเออ เฝ้ารู้เออเฝ้ารู้มันตามดูเข้าไปแยกได้นะได้ได้สามตัวเนี่ยภาษาเนี่ยเออเฝ้ารู้ตามดูเข้าไปแยกเนี่ยได้สามตัวเนี้ยนะภาษาเนี่ย เฝ้ารู้ นะเฝ้ารู้นั่งไป นั่งบำเพ็ญไปดูเฝ้าไปรู้เออเฝ้ารู้ รู้ด้วยอะไรรู้ด้วยสติของอาตมาเอง ถ้ามีสติเมื่อไหร่จะเฝ้ารู้รู้ตัวเองแล้วเออรู้เป็นไงจิตใจเป็นอะไรเฝ้ารู้เออมีสติก่อนรู้ด้วยสติเออมาได้รู้สติเออถ้ามีสติแน่นอนทุกคนเข้าใจนี่คือการตอกย้ำรู้ด้วยสติก็ได้ฝึกเฝ้ารู้ รู้หมดทุกคนรู้หมดมีศีลตั้งบำเพ็ญศีลตั้งตบะขึ้นมาทุกคนสาทุกคนรู้หมดทุกคนมีศีลอาตมาก็มีศีลรู้หมดเนี่ยแน่นอนทุกคนมีศีลแต่ว่าตัวรู้สำคัญรู้ด้วยสติแน่นอนเออทุกคนรู้หมดอาตมาก็รู้เนี่ยเออรู้ด้วยสติโอเครู้สติ เฝ้ารู้ตามดู แล้วจะดูยังไงอ่ะเออดูใช้อะไรดูท่านใช้อะไรดูเออมันก็ดูก็นั่งดูใช้อะไรดูนะดูด้วยสมาธิ เนี่ยได้รู้สมาธิถ้านั่งไปไม่มีสมาธิเนี่ยฟุ้งซ่านไปจะไม่เห็นจะจะไม่รู้เรื่องเลยเราจะไม่รู้เรื่องเลยดูด้วยสมาธินะ เฝ้ารู้ตามดูดูมันดูมันเกิดขึ้นสภาวะที่เกิดขึ้นดูด้วยสมาธิเราสมาธินิ่งๆมีสมาธิจะเห็นเยอะเห็นนิ่งความเคลื่อนไหวของเรานะความเคลื่อนไหวจะอยู่จะไปความทุกข์ความโศกโอ้ไหวไม่ไหวเนี่ยโอ้มันยังไงมันฟุ้งซ่านเนี่ยเออเฝ้าดู ตามรู้ นะ แล้วสุดท้ายเข้าไปแยกเออเข้าไปแยกเรารู้แล้วนี่ใช่ไหมเรารู้แล้วเข้าไปรู้แล้วจะแยกไงรู้แล้วเห็นรู้แล้วมันมีโลกุตระ นะโลกุตระกับโลกิยะเออกุศลและอกุศลเข้ามาก็รู้แล้วสู้ไม่สู้ไหวไม่ไหวเรื่องรู้มันนี้เรื่องนี้มันฟุ้งขึ้นมามันรู้หมดแล้วล่ะเข้าไปแยก เอ๊ะจะเข้าไปแยกยังไง เข้าไปแยกเข้าไปแก้ไขยังไงเออ นะเข้าไปแยกแก้ไข เข้าไปแก้นะ แก้มีสองทางแก้ด้วยปัญญา แก้ด้วยปัญญาอย่างเดียวแต่ว่าปัญญามันแยกไปสองการแก้มันแก้ไปสองอย่างนะที่จะมารู้สึกสภาวะอาตมามันสาเนี่ยเออมันแก้ไขกับแก้ตัวเออนะแก้ไขก็เนี่ยโลกิยะถ้าแก้ตัวก็โลกุตระนะ เฝ้ารู้ตามดูเข้าแก้นะก็เข้าไปแก้ด้วยปัญญาอาตมาเข้าไปแก้ด้วยปัญญาเออก็ดูปัญญานะเออใช้ปัญญาลดล้างสภาวะที่มันทุกข์ที่มันไม่ชอบใจที่มันเกิดขึ้นอะไรเนี่ยเรื่องเก่าๆขึ้นมาอะไรลักษณะนี้นะมันเป็นยังไงก็เข้าไปแก้ด้วยปัญญาแต่ถ้าไม่ไหวก็นั่นแหละหลับเข้าภวังค์ไปเลยนะเออได้แต่มีสมาธิเนี่ยเข้าไปรู้อย่างเดียวแล้วก็เข้าภวังค์ก็นั่นก็พอได้พรรษานี้ก็ได้ฝึกนะถือหรือได้ฝึกนะ ถือว่าฝึกเรียนรู้มันแข็งขึ้นจิตวิญญาณมันเข้มแข็งขึ้นนะภาษาแล้วมันก็ฝึกอยู่ภาษาที่เรียกก็เอาอีกนะมันพอได้อยู่ก็เลยก็เลยฝึกไปนะก็ถือว่ายังไม่เป็นตับอักเสบนะนะเพราะว่าตับทำงานหนักนะคนไม่พอไม่ไม่ไหวนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะโยมปูชาบอกตับพังเลยนะบางทีไม่ได้พักในตับนะเนี่ยมันมันพักให้พอตับมันไปเลยนะนั่นนะ พอดีอาตมาพอได้ก็เอาอาศัย คือปัญหาว่าที่นี่สงบภูผาฟ้าน้ำสงบเหมาะกับการบำเพ็ญมากอาตมาดู นิวรธรรมน้อยไม่ได้อยู่กับตัวเองเนี่ยแค่สามแค่เดือนแค่สามเดือนเองไตรมาสเดียวสามเดือนเองเนี่ยมีโอกาสได้ฝึกแต่ลงไปเนี่ยอายตนะมันเยอะนิวรธรรมมันเยอะเราไม่มีโอกาสได้ฝึกเนี่ยทำให้จิตตั้งมั่นคืออาตมาก็สะสมโดยจิตไปให้ตัวเองไป เนี่ยในลักษณะเนี่ยที่ได้ก็มีความรู้สึกที่ดีกับตัวเองนะก็ คงจะ ต้องฝึกกันต่อไปนะอาตมาดูต้องฝึกกันต่อไปมันก็รู้สึกว่ามันดีนะมันดีกว่าทุกๆทุกๆทุกๆพรรษามันมันก็ได้บ่มเพาะตัวเองอ่ะอาตมาว่าได้เหมือนบ่มเพาะตัวเอง จริงแล้วมันตั้งมั่นยิ่งพรรษาสูงขึ้นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยยิ่งไม่ปล่อยตัวมันยิ่งตั้งมั่นมันยิ่งผนึกผนึกมันยิ่งแข็งแรงยิ่งขึ้นนะอาตมารู้สึกนะเออมันยิ่งมีปิตินะมีปิติแต่ไม่ถึงซาบซ่าร้องไห้หรอกนะมีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสแค่นั้นเนี่ยนะทำความรู้สึกให้ดีตัวเองนะมองโลกในแง่ดีก็โอเคแล้วนะอยู่ด้วยกันนานๆอ่ะมองหน้ากันไว้คิดเข้มๆยังอยู่นะโยมนะอ่ะสาธุเจริญธรรมสำนึกดี
สาธุ เฝ้ารู้ตามดูเข้าไปแยก
เข้าแก้
เข้าไปแก้แหละ
แก้แก้แล้วเป็นไงเข้ารู้ตามดูเข้าแก้ แก้ไขแก้
ตามดูแสดงว่าดูนี้ต้องรู้ว่าอะไรกุศลอกุศลใช่ไหม
ครับ
แยกแยะออก
ครับ
ถ้าเป็นอกุศลก็เข้าไปแก้
อ่า
แต่ถ้าเป็นกุศลก็ พิจารณาแล้วพึงเสพ ปีที่แล้วท่านก็มีคาถาให้เหมือนกันเนาะ จำได้ป่ะเนี่ย รู้สึกว่าปีที่แล้ว หรือตอนงานอะไรไม่รู้ท่านก็จะมีคาถาหรือตอน วันอาสาฬหบูชา ท่านอดอาหารมาตอนพรรษาแรก ถ้าจำไม่ผิดนะ พรรษาแรกๆนะ ถ้าว่าแรกมันอาจจะต้นครั้งแรกเลย แต่พรรษาแรกๆของท่านก็ อดอาหารสามสิบสองวัน เกือบเกือบเดด เกือบเดสมอลเล่ ก็เพิ่งรู้ว่าในพรรษานี้ดังนั้นในพรรษานี้ท่าน งดฉันทุกวันพุธนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดามากไง แล้วก็เพิ่งรู้ว่าท่าน ฝึกไม่ไม่เอาหลังแตะพื้นนะใช้แค่เอนเอาเฉยๆนั่งหลับ พิงเอา มาสองพรรษานะ นะยังยิ้มได้ยัง เอ่อ ยังมีความรื่นเริงในพรหมจรรย์ ยินดีในพรหมจรรย์อืม ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ น่าอนุโมทนา ถ้าพูดถึง เข้าไปแก้ เข้าไปแก้นี่ก็วิปัสสนาแหละ หรือถ้าเข้าไปแยกแยกนี่ในหลักศาสนานี่แยกแล้วก็เพื่อแก้ไขนั่นเอง ถ้าพูดถึงตามหลักโพชฌงค์เจ็ดก็อยู่ในขั้นธรรมวิจัย ถ้าพูดตามหลักของฌานสี่ก็อยู่ขั้นวิตกวิจาร ฌานหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แบบ สงบนิ่ง นะไม่คิดอะไรเลย แต่วิตกวิจารแค่วิตกวิจารนี่ก็เป็นฌานหนึ่งนะแค่ฌานหนึ่งก็ไร้นิวรณ์นะ นี่คือ จิตของผู้พ้นกิเลส ก็จะมีลักษณะอารมณ์อยู่ในฌานตลอดเวลา ฟังแล้ว น่าศึกษาน่าเข้าไป ที่จะให้เข้าถึงตรงนี้ให้ได้แต่ตอนนี้ต้อง เฝ้าดู ตามรู้ แล้วก็เข้าไปแก้ให้ได้ก่อนมันจะถึงจุดอย่างที่ว่า ต่อไปก็ ท่าน ฮังดินภูมิคโตนิมนต์ครับ
ขอนำกราบนมัสการอุปัชฌาย์อาจารย์ พันเตขอโอกาสอาวุโสครับ เจริญธรรมคุณเณรและญาติโยมทุกคน อาตมาสมณะหังดินภูมิกโต ปีนี้ก็พรรษาที่หก ก็ปีนี้ก็ได้ลงไปอยู่ที่กับอุปัชฌาย์ที่ลานาโศก ก็เป็นไปศึกษา วิถีชีวิต ในชุมชน ก็รู้สึกว่า โอ้ก็ได้ฝึกหนักเลยนะ ยะถาทุกขังโคเมวิหรโต อัตตานังปทาติ ตั้งตนอยู่ความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งฟังอาวุโสแล้วโอ้ประทับใจสิ่งที่ฝึกฝนตัวเอง พรรษานี้ก็ ไปอยู่เป็นพระธรรม ทอมธรรม ทำงานตลอด ก็ไปบูรณะ ปฏิสังขรณ์อย่างเช่นน้ำท่วมก็ดูแลช่วยกันดูแล ถนนที่มันเดินไม่ได้ก็เอาอิฐตัวหนอนที่เขาบริจาคให้ก็ทำ ถ้ามีโอกาสไปตักบาตรเทโวก็จะเห็นว่า รอยทางแห่งพระธรรมตรงนั้น เออ
เส้นทางพระธรรม
เส้นทางพระธรรมพระธรรม ก็ได้ฝึกตัวเองขึ้นมา อยู่กับผู้คนมากขึ้นอุปชาก็ให้โอกาสไปประชุมแล้วก็ไปอยู่กับคนเดียวบางที พันเตโพธิสิทธิ์ไม่อยู่ไปที่ไปไปกินนิมนต์ไปที่ดอยรายกับอุโสคงเย็นธรรมวโรนี่ก็ไป อาตมาก็อยู่รูปเดียว โอ้เรื่องเป็นสิ่งที่ท่านอาตมาฝึกมากเลยเราอยู่รูปเดียวทำยังไงโอ้ก็ได้โอกาสดีที่พันเต โพธิสิทธิ์ให้แนวทางลูกอุปชาก็อยู่ใกล้ๆชิดก็อบอุ่น ก็ท่าน เป็นเจ้าอาวาสนะ โอ้ฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันได้ฝึกหนัก พูดกับโยมพูดกับนักเรียนยิ่งแล้ววันผู้สูงอายุมาบางวันก็อยู่รูปเดียวอย่างนี้มองซ้ายมองขวาก็โอ้รู้สึกว่าฝึกหนักปีนี้ ยิ่งแล้วตบะธรรมก็ปีนี้ก็รู้สึกว่าทำได้สองเดือน ตกเลยเห็นอุโสธรรมก็ประทับใจชื่นชมนะที่ทำมา อาตมาตั้งตบะตื่นนอนทุกชั่วโมงตื่นนอนทุกชั่วโมง ตีลังคังแม่งแม่งโอ้ยตีไปตีมาสองเดือนถึงเดือนที่สามก็มีโอกาสขึ้นมาสัตหะกับพันเตกับปูชา มานอนอยู่ที่บ้านรินคงริน อยู่ในวันหนึ่งมันจิตมันให้แต่ร่างกายไม่ให้โยม อ่ารู้สึกว่า วันนั้นปกติตีสองจะตื่นอาจารย์จะตื่นตีสอง แต่มาตั้งตบะธรรมมันจะตื่นตลอดเลย ตื่นเป็นยังไงโยม บ้านคงรินหมุน <laughs> หมุนไปหมุนมา พอดีเล่าให้พันเตโพธิสิทธิ์ฟังท่านผมเคยเป็นแล้วนี่แหละคือท่าน ต้องระวังระวัง ผมเคยเป็นแล้วอย่างนี้แหละตื่นมันนอนให้พอท่าน พอได้ยินผมก็อาตมาก็รู้สึกว่าเออมันก็เข้าข้างตัวเองนะกิเลสมันกระซิบว่าท่านแก่แล้วพักเถอะ <laughs> ก็ไปสารภาพกับโยมว่าเออเอาสองเดือนก็พอแล้วโยมมัน ก็เลยเออมันก็มันเข้าข้างตัวเองวะ ปีนี้ก็หกสิบปีแล้วเออแป๊บเดียวนะโยม ยิ่งแล้วมามาอยู่ทางสายธรรมมายามาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็รู้สึกว่าใช้เวลา มันไม่นานจริงๆนะแต่ยิ่งไปอยู่ที่รานาสามเดือนก็แป๊บเดียวโอ้โหมันหมดเวลาไวจริงๆในเส้นเส้นทางสายนี้ ก็นี่แหละคือ อ่าอย่างที่อาตมา ได้ฟังมาก็คือ คนดีก็อยู่ที่ธรรมะ พระดีก็อยู่ที่ศีล ถ้าศีลเป็นหลักประกันของ ของเราแล้วก็ก็จะ เป็นอริยทรัพย์ที่แท้จริงของเราว่าถ้าเรามีศีลมีธรรมแล้วก็มันก็จะเกิดศรัทธาศรัทธาแล้วก็จะเกิดหิริโอตตัปปะขึ้นมาเกรงกลัวต่อการทำผิด อย่างนี้ปีนี้ก็รู้สึกว่าเออได้เห็นจิตตัวเองว่าได้ฝึกตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าอยู่กับ กับอุปชากับพันเตและอยู่สังคมกับคนผู้คนเยอะๆก็รู้สึกว่า ได้ฝึกตัวเองมากขึ้น ก็อนุโมทนาสาธุ
สาธุ ถ้าใครไปที่ห้องสามนะ ห้องสามภูผาฟ้าน้ำภูผาฟ้าน้ำมีสี่ห้องด้วยกัน ก็จะพบ เส้นทางพระธรรม งั้นใครไปก็จะเจอเส้นทางพระธรรม ต่อไปก็สมณะจนแจ้งอัสสกจาโร นิมนต์ครับ
ขอพระอาจารย์ ขอพระอุปัชฌาย์อาจารย์พันเต เอาสวยเป็นธรรมญาติโยมนะ นักบวชไม่ใส่เครื่องแบบ เออสำหรับอาตมาภาษานี้ก็รู้สึกว่าก็แค่ดูความรู้สึกตัวเองนะประคองตัวเอง ก็รู้สึกเป็นอยู่ผาสุกนะภาษานี้ ก็จะพยายามสร้างความรู้สึกดีให้กับตัวเองว่าเออให้มัน ให้ดอยมันน่าอยู่ ก็พยายามขึ้นไปชั้นสี่ตึกภูฟ้านะบ่อยๆก็ไปดูเมฆบ้างไปดูต้นไม้บ้าง ให้อารมณ์มันสักสุนทรีหน่อย เพราะชีวิตที่ผ่านมามันรู้สึกมันไม่มีนะ อาตมารู้สึกว่ามัน ผ่านมามันจืดชืดนะ คลองเดินมามันก็เห็นอะไรก็ไม่รู้มันสุขหรือไม่สุขก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อาตมาก็ไม่ได้เห็นมันทุกข์นะ แต่สุขมันก็ไม่เห็นมีเท่าไหร่ความรู้สึกคลองเรือนนะ แต่เข้ามาเส้นทางทำนี่ก็เทียบดูตัวเองว่าเออรู้สึกมันมัน มันก็เมื่อยนะ อาตมารู้สึกตีสามครึ่งมันเมื่อย แต่ความรู้สึกก็ดีๆอยู่นะ ดูอารมณ์ตัวเองเออมันก็ดีมากกว่า มันมีความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองมากกว่า เออมันถือสาคนน้อยลงนะ มันถือสาคนน้อยลง หลายเรื่องหลายราว อาตมาอยู่ชาวสวนสิบเอ็ดปีแล้ว สิบเอ็ดปี ก็ทำงานไปตามเรื่องตามราวก่อให้เป็นที่อยู่อาตมาคิดว่าทำงานไปก็เพื่อจะให้ตัวอยู่ได้ที่ผ่านมานะ อาตมาไม่ได้ทำงานเพื่อใครนะที่ผ่านมาสังเกตดู อาตมาทำทำให้ตัวมันอยู่ได้ให้มีที่เกาะเนี่ย เพราะเราก็อยู่ตัวเองไม่เป็น สองภาษานี้อาตมารู้สึกเอออยู่กับตัวเองเป็น เออรู้จักอ่านตัวเองเป็นบ้าง เข้ามามองดูตัวเองชัดขึ้น รู้ว่าความรู้สึกเราไม่สวยรู้ที่เราคิดนะ จิตวิญญาณของเรานี่มันอะไรก็ไม่รู้อะ แต่มันอยู่กับครุฑมากกว่านะอาตมานั่งดู อาตมาอยู่กับครุฑมากกว่าอยู่กับหน้า อาตมาเสียใจมาไม่รู้ปุ้งไปไหนนะ แต่อาตมาก็รู้ว่าอาตมาไม่ทุกข์ เอออยู่กับมันไม่ทุกข์นะเออเออมันฟุ้งก็ดีเหมือนกันก็ดูมัน มันฟุ้งไปไกลก็เหนื่อยนะ ถ้ามันฟุ้งน้อยก็เหนื่อยน้อยลงหน่อย เออเออถ้ามันไปทางเรื่อง ทางพยาบาทที่มันไม่ดีมันร้อนอย่างเดียว ถ้ามันไปทาง เมตตาเห็นอกเห็นใจเออมันดีฮะ มันดีมันดีกว่า เออถ้ามองไปทางให้โลกมันสวยงามก็มันดีกว่า ถ้าไปมองเห็นภูเขามันเออมีเมฆลอยต่ำกว่า ต้นไม้หน่อยต้นไม้เขียวเขียวเออทิวทัศน์มันดีนะ ที่จริงมันก็ไม่มีก็พยายามปลูกฝังมันมีอ่ะ อาตมาพยายามสร้างให้มันให้มันมีให้มีความรู้สึกดีๆกับทิวทัศน์ที่สวยๆก็นึกทบทวนว่าปฏิทินสวยๆมันก็อยู่ในปฏิทินใช่ไหมเออภูผามันใช่เลยไงของจริงด้วย แต่อาตมาไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะแต่ปีนี้พยายามจะดูมันให้มันมันสวย สุดท้ายเราสร้างมันนะโยม ใจเราสร้างมันขึ้นมาจริงๆนะ สร้างมุมบวกขึ้นมา มุมบวกมองคนอื่นให้มันมุมบวกไว้ไอ้เรื่องไม่เขาเรื่องของคนอื่นไม่ต้องมองเขาก็ได้ เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา ใช่ไหม ไม่ถูกเรื่องถูกราวก็ไม่ใช่ของเรานี่ช่างเผือกช่างมันไม่เป็นไรไม่เกี่ยวกับเรา มองมุมดีๆโยมดีกว่า มองมองเรื่องที่มัน บวกบวกอ่ะ ไอ้เรื่องที่ไม่ดีอาตมามาก่อนชำนาญ เข้าใกล้วิชาวิชากับท่านท่านมองกระต่ายสวยๆก็ได้จำได้นะขับรถอาจารย์ได้ สงสัยเราไม่เคยมองเรื่องดีเลยมันจริงจังมากเกินไปไง สุดท้ายแล้วอาตมาเอ้เขาพาไปเลยผู้เดาเดาก็เห็นน่ะเห็นโยมอ่ะ จริงจังไปหมดเลย เอ้สงสัยเราคงอย่างเงี้ยมาก่อนนะ โหเขากลับมาเป็นโล่งเลยนะ เฮ้ยเราคงอย่างเงี้ยมาก่อนนะ ไปเห็นโยมไงมันจริงจังไปหมดอ่ะ เมืองการ ไอ้ใจเราไม่อยากไปนั่นน่ะอาจารย์พาไปก็ไป แต่ใจไม่อยากไปเลยนะ เขาสกินพระ เขาสกินมันเตะเราเออเราไม่อยากไปอ่ะ ไอ้จริงไม่ใช่ตัวเรานะตัวอื่นแต่พอมาแล้วเออพอมาวางลงถือสาน้อยลงตะปูตึงใจโยมออกให้ได้ก่อนนะ อาตมาก็คิดว่ามันไม่มีหรอกจริงๆอ่ะแต่มันไม่เห็น มันมีอยู่นะแต่เราไม่เห็นมัน แต่พอมาเห็นมันโล่งดีนะ ไม่ถือสาใครที่มันดีโยม เรื่องคนอื่นช่างเถิดช่างมันเลยบ้างมองมุมบวกเขาไว้ มองเรื่องดีๆคำข้ามบ้างก็ได้เรื่องมันเขาเรื่องของเราอะ เรามีเพื่อนพี่น้องน้อยอยู่นะ เรามีพี่น้องเยอะหรอกมันก็มีแค่นี้ ชาวโศกอะ อาตมาอยากให้เพื่อนมาเยอะนะแต่อาตมามองไปไม่มีใครเลย อาตมาก็เหี่ยวนะบางทีจะไป ให้สารน้ำเตชวนไป อาตมาจริงก็อยากจะหาที่ไปนะ มันเตชวนก็เลยไป แล้วเขาจะโน่นจะชวนอินเดียนะมีคนให้ ไอ้ที่จะไปไม่อยากไปอินเดียนะอยากจะหนี มันเตวันนแจ้งไปกับผมไปศาลดีกว่าก็ไปเรื่องอะไรอยู่อ่ะ เพิ่งสองปีนะอาตมาไม่ได้ทำงานเพิ่งจะสองปีแล้ว เออรู้สึกดี ไปเห็น ญาติโยม ไพศาลเราก็โอ้ยอายุแก่แล้วทั้งนั้นนะ เราก็หวังว่าชาวโศกจะรุ่งเรืองอ่ะในภพเราอ่ะ ชาวโศกมันต้องมากขึ้นมันจะต้องรุ่งเรือง ชาวโศกมันอยู่ในสองพันห้าร้อยปีข้างหน้ามันคิดไปโน่นอ่ะอะไรก็ไม่รู้ในในภพเรานะ แต่พอเห็นโยมที่เดียวแก่ๆกันเลยใกล้เข้าเข้าหลุมมันเข้าโลงทั้งนั้นแหละ โยมนูอย่างเงี้ยเอ้ยแต่ความรู้สึกจะดีจังเลยนะ โยมนูโยมแม่นอย่างเงี้ย โอ้โห โยมนุ่นอย่างเงี้ย เขาเฝ้าพี่โพธิสัตว์เขาบอกเออเราก็ เออเราก็ดูเอ๊ะ เขาเฝ้าโพธิสัตว์เมื่อเขาท่าดีแล้วพาไปแห่งไม่มีคนมีแต่บ้านร้างเข้าใจมันก็แปลกแว่นไปอีกจังหวัดเราก็ไม่เห็นว่าเจ้าเออเอ๊ะมันอะไรเนี่ย เราก็หวังว่าชาวสุขรุ่งเรืองใช่ไหมแต่ทุกวันนี้ไม่หวังแล้ว หวังยังไงเราไปอยู่ผาสุข อารมณ์เราดีๆพอแล้วโยม เออยังไงให้เราเห็นใจกันไว้ก่อนดีกว่านะโยม เออมองให้อภัยกันไว้ก่อนดีกว่า ให้มันอบอุ่นนะไม่ต้องกลัวชาวโศกมันอบอ้าวไม่ต้องกลัวอบอุ่นมันอบอ้าว ลดลดลดโคนมาหน่อยก็ได้ ไอ้ที่จะขัดกันไอ้ที่จะหวังดีจะไปบอกกันนะ แล้วก็ดูให้เขาศรัทธาให้เขาไปให้คนศรัทธาไปบอกกันเราก็ไปบอกกันได้ใกล้ๆหรือบอกข้ามๆไปอาตมาบอกเงี้ยอาตมาผู้โยมพูดบ่อยๆนะ ช่างหัวปลูกผมมันมาก็ได้ จริงจังมันมาไงชีวิตเล่นบ้างอะไร เครียดจริงจังมากอ่ะ อาตมาชีวิตมามีแต่เรื่อง ไม่มีเรื่องอะไรที่มันไม่นั่นเลยนะ แต่ตอนนี้รู้สึกเออเออมันดีฮะ อาตมารู้อารมณ์อาตมาดีขึ้นใจอาตมาดีขึ้น เออมันมันไม่รู้อ่ะอาตมาว่าอาตมา ความรู้สึกมันดีกว่า ถามว่าสบายไหมเราไม่สบายเท่าไหร่หรอกเมื่อย แต่ความรู้สึกมาดีขึ้นนะ ดูดีขึ้นอาตมามองใบไม้เหลืองๆยังสวยทุกวันเนี่ย ใบไม้เหลืองร่วงอาตมาบอกเอ้ยมันก็สวยดีเหมือนกัน อาตมาไปกับบันเตครั้งหนึ่งไปที่ดอยลาย อาตมาอ่านหนังสือนิยายรู้เรื่อง โอ้โหให้มันเข้าท่าจังเลยดิ ทั้งชีวิตไม่เคยอ่านนิยายรู้เรื่อง เอ้ยแสดงว่าเราเข้าท่าไง สุดท้ายโยมอารมณ์ดีมองบวกเข้าไว้ไอ้เรื่องไม่เรื่องอื่นคำข้ามมันก็ได้ ถือสาลูกบ้างถือสาคนใกล้เคียงบ้างถือสาพ่อบ้านบ้างเฮ้ยตัวเขาไม่ตัวเราหรอกอยู่เป็นเพื่อนกันเดี๋ยวก็ต่างคนต่างตายแล้วมีอะไร เดี๋ยวว่าต่างคนต่างตายแล้ว อยู่กันดีๆขอบคุณบ้าง ขอโทษบ้างให้อภัยกันบ้างสบายกว่า ครับ
นึกถึงคำที่ท่านพูด ก็สะดุดนะ คำว่า ช่างหัว อืม เวลาเวลาเขาเอามาชั่งเนี่ยเขาเอาหัวอะไร หัวมันใช่ไหม แล้วมันมีแต่ชั่งหัวมันนะ ชั่งหัวเรามีไหม ไม่มีนะ มีแต่ชั่งหัวมันนะ มีหน้าโครงการพระราชดำริมีอยู่โครงการหนึ่งก็คือโครงการชั่งหัวมัน รู้สึกว่าลึกซึ้งนะ แต่ฟังให้ลึกซึ้ง แล้วก็มีคำหนึ่งที่ท่านบอกว่า ความรู้สึกเนี่ย มันไม่สวยงามเท่าความคิด เหมือนที่ท่านเล่าไปตามบ้านญาติธรรมเนี่ยตอนแรกท่านมีความรู้สึกใช่ไหม แต่ไปเจอบ้านญาติธรรมเจอสถานที่นั้นสถานที่นี้โอ้โหมีแต่ผู้อายุยาวๆ แล้วก็เหลือกันอยู่ไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ย ก็ญาติโยมก็รู้สึกเกิดความปิติยินดีที่ได้พบสมณะ เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า สิ่งที่เรารู้สึกกับความคิดเนี่ยมันบางทีก็ไม่ไปด้วยกันเหมือนกัน ท่านจึงมาอยู่กับความจริงไง เอาชีวิตเราผาสุกก่อน แล้วโลกนี้เนี่ยมันจะสวยงามไปหมดเลยแม้แต่ใบไม้สีเหลือง ท่านก็เห็นว่ามันสวยงามจริงๆ เนี่ยจะเห็นได้ว่า ธรรมะนี่ยิ่งใหญ่ และโลกนี้ที่ใครมองว่าไม่สวยงามเนี่ยต้องไปทบทวนตัวเองนะ นี่แสดงว่า เราเริ่ม ไปมุ่งเพ่งที่ที่อื่นแล้ว ไม่ได้มุ่งเพ่งในการพัฒนาตนเอง จึงมองโลกนี้นี่รู้สึกว่า ไม่ไม่สวยงาม นะสวยงามที่ทำให้เราเกิดความเจริญในธรรมขึ้น แต่ถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิ มีความรู้ความเข้าใจ ในทางศาสนาเนี่ย มีธรรมะในใจตนเนี่ย ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นมาก็ตามแต่ ย่อมเป็นความสวยงามสำหรับชีวิตทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่ ท่านจดแจ้ง อัสกะจาโล <laughs> อดีต เฒ่าแก่ร้านทองแต่ท่านบอกว่าอย่าอย่าพูดถึงอดีตตรงนี้ได้ไหม เอาเป็นอดีตชาวนาดีไหม <laughs> แล้วครอบครัวท่านเป็นชาวนาเก่า
อยากจะตายหากเราปั้นทรายให้เป็นแผ่นทองเก็บเอาฟ้ามารวมกันปั้นกองก่อภูเขาเป็นโขดหิน หรือยิ่งปั้นผาน้ำให้ยืนค้ำอยู่คู่ธานินนั้นไม่ได้ยินว่าเป็นไปได้ ใช่ง่ายได้หากเอาน้ำลายปั้นเป็นบ้านเมืองก็คงหลงตามด้วยความหมดเปลืองเฟื่องฟูรู้จนไม่ไหว เหมือนปั้นลมแล้วหวัง ให้เป็นเสาตั้งอย่างลงไปนั้นแน่ว่าใครหวังไปเปล่าได้